สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Apinews นะครับวันนี้อยู่กับผมแอดมินโป้ยเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูหน้าปกนิตยสารนะครับ เป็นนิตยสารของ Vogue Australia นะครับโดยปกนี้เนี่ยน้องแชงของเราขึ้นหน้าปกกันเลยนะครับแล้วเรื่องที่เด็ดกว่านั้นนะครับเขามาพร้อมกับรายละเอียดนะครับที่ว่าทำไมน้องแชงถึงลาออกจากโรงเรียนเพื่อมาตามความฝันในการเป็นศิลปินเคป๊อปนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่เด็ดจริงๆนะครับซึ่งภาพหน้าปกที่เรากำลังเห็นอยู่นะครับก็เป็นของเดือนเมษาปี 2021 นะครับเป็นหน้าปกของ Vogue Australia นะครับผลงานการถ่ายหน้าปกเนี่ยเป็นของปีเตอร์แอสลีนะครับช่างภาพชาวเกาหลีใต้นั่นเองโดยมีน้องโรเซ่นะครับเป็นแบบอยู่หน้าปกนั่นเองน้องโรเซ่เนี่ยเป็นคนเกาหลีบวกนิวซีแลนด์นะครับบางคนยังไม่รู้นะใครเป็นแฟนน้องแชงต้องรู้ข้อนี้นะครับโดยเธอมากับชุดของแอนโทนีนะครับเป็นคอลเลกชัน Spring Summer 2021 ที่เธอเป็น brand ambassador อยู่ด้วยในขณะนี้นะครับซึ่งถือว่าเธอเป็นศิลปินเกาหลีคนแรกเนี่ยที่ได้ขึ้นหน้าปกนิตยสาร Vogue ของออสเตรเลียด้วยนะครับ โดยมีแคปชั่นส่วนหนึ่งนะครับที่ทางนิตยสารเขาเนี่ยโพสต์ลงใน IG นะครับว่ามีบทสัมภาษณ์ที่พูดถึงการลาออกจากโรงเรียนของน้องแชงเพื่อมาตามความฝันในการเป็นศิลปินเคป๊อปเมื่อตอนเธออายุ 15 ขวบด้วย โดยน้องแชงก็บอกว่าในขณะที่เธอเนี่ยยังอาศัยอยู่ในเมืองเมลเบิร์นนะครับ เธอตัดสินใจที่จะลาออกจากโรงเรียนนะครับ คุณครูและเพื่อนๆก็สงสัยบอกว่าเฮ้ยทำไมถึงลาออกจากโรงเรียน ในตอนนั้นนะครับไม่มีใครรู้เลยว่า K-POP คืออะไรนะครับ ก็เลยไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่น้องแชงทำนะ น้องแชงก็บอกว่ามันก็น่าหวาดกลัวอยู่เหมือนกันที่ไม่มีใครรู้เลยว่ามันคืออะไร แล้วก็ทำให้เธอรู้สึกกลัวอยู่เหมือนกันนะ ใครที่อยากรู้เต็มๆนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับในนิตยสารเนี่ยจะมีรายละเอียดบอกเอาไว้ต้องไปซื้อมาอ่านกันนะครับ อย่างที่รู้กันดีครับว่าผลงานล่าสุดของเธอก็คืออัลบั้มที่มีชื่อว่า R นะครับ แล้วก็เปิดตัวไปด้วย MV เพลง On the Ground นะครับ หลายๆคนก็คงเข้าไปดูไปปั่นวิวกันเรียบร้อยแล้วแหละ เมื่อวันที่ 12 มีนานะ จนตอนนี้บน YouTube ก็มียอดวิวสูงถึง 125 ล้านวิวแล้วนะครับ แล้วก็กลายเป็นเพลงของศิลปิน K-POP ที่ทำยอดวิวสูงที่สุดภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ก็คือ 41.6 ล้านวิว ซึ่งเธอก็ทำลายสถิตินะครับเพลงกังนัมสไตล์ของ PSY นะครับ ซึ่งทำไว้ 36 ล้านวิวเมื่อปี 2012 ลงแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากปล่อยเพลงดังกล่าวนะครับ เธอก็ตระเวนให้สัมภาษณ์และแสดงสดแบบไม่มีสมาชิกคนอื่นนะครับ ทั้งในเกาหลีแล้วก็ฝั่งตะวันตกด้วย ไม่ว่าจะเป็นรายการ M Countdown นะครับ เป็น The Tonight Show ของ Jimmy Fallon นะครับ รวมไปถึงนิตยสาร Rolling Stone นะครับ MTV อังกฤษ และล่าสุดก็มีการสัมภาษณ์ผ่านวิดีโอกับรายการ The Kelly Clarkson Show ด้วยนะครับ ที่เธอกล่าวว่าเพลง Because of You ของ Kelly Clarkson เนี่ยเป็นหนึ่งเพลงที่เธอร้องบ่อยที่สุดในขณะขับรถเที่ยวในออสเตรเลียกับครอบครัวด้วย วันนี้ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆของน้องแชงนะครับ เอามาฝากกัน อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากรู้เหตุผลที่น้องแชงลาออกจากโรงเรียนเพื่อมาเป็นศิลปินเคป๊อปเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วมีเรื่องราวความเป็นมายังไงก็อุดหนุนหนังสือนะครับ ซื้อมาอ่านกันจะได้รู้ความจริงนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรสำหรับวันนี้ผมแอดมินโป้ยไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ